สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้เนี่ยผมจะมารีวิวน้ำหอมของคุณผู้หญิงนะ แล้วก็น้ำหอมวันนี้นะครับที่จะมารีวิวเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่ผมว่าคุณผู้ชมสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจะไม่รู้จักแบรนด์นี้นะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในวงจำกัดนิดนึง คืออาจจะไม่ได้ดู mass นะครับ น้ำหอมที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ คือน้ำหอมของแบรนด์ Repetto นะครับ ชื่อรุ่นว่า Repetto Eau Florale นะ ก็น้ำหอมตัวนี้นะครับเป็น อี ดี ที นะ อย่างที่บอกนะครับ แบรนด์นี้เนี่ย Repetto เนี่ยเขามีชื่อเสียงมาจากการทำรองเท้าให้กับ นักบัลเล่หรือแบบรองเท้าสำหรับนักกีฬาบัลเล่มาก่อนนะครับ แล้วพักหลังเนี่ยก็จะมีการทำพวกชุดบัลเล่ออกมา แล้วก็มีการทำพวกเสื้อผ้าที่แบบดู mass ขึ้นเนาะเป็นกระเป๋าเป็นรองเท้าอะไรที่ดูกว้างขวางขึ้นนะครับ แต่คือหลักๆเลยเนี่ยเขามีชื่อเสียงมาจากการทำรองเท้าบัลเล่นะน้ำหอมตัวนี้นะครับ คือเป็นน้ำหอมที่ถือว่าหายากในเมืองไทยเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นแบรนด์นี้วางจำหน่ายที่ไหนเลยนะครับ แต่พอดีว่า คือตัวเนี้ยผมไปเดิน ที่บิวเทรียมอ่ะแล้วก็เห็นว่าเออมันเป็นยี่ห้อที่แปลกดีนะครับ ก็เลยลอง buy buy มานะ แล้วก็กลิ่นก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เป็นกลิ่นที่ถือว่าใช้ง่ายเลยละกันนะ น้ำหอมตัวนี้เนี่ยนะครับในข้อมูลบอกไว้ว่าเปิดตัวเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ Perfumer เนี่ยมีอยู่ สอง คนนะ คือคุณจูเลียต คาราเกซุกรู แล้วก็คุณนิโคลัสโบลู ต่อมานะครับใน top note นะมี rose grapefruit แล้วก็ plum blossom นะครับ Middle note มี rose Virginia cedar แล้วก็ violet แล้วก็ patchouli Base note มี amber นะ ตัวนี้เนี่ยคือผมลองใช้แล้วนะ คือใช้ง่ายนะครับ คือ ไม่คิดว่ากลิ่นมันจะแบบดูแบบดูใช้ง่ายๆอ่ะ กลิ่นดูแบบเบาๆอ่อนๆด้วยนะ หัวสเปรย์ก็ถือว่าดีนะครับ นุ่มนวลเลย อืม เปิดมานะครับ ผมจะได้กลิ่นของความเป็น floral ก่อนนะ เป็น floral ที่ถือว่าค่อนข้างบางและค่อนข้างอ่อนนะครับ บวกกับความเป็นออกแนว fruity อมเปรี้ยวเบาๆ คือคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นของตัว plum blossom อะครับ ก็คือดอกบ๊วยใช่ไหมดอกพลัมมันอะคือเขาบอกว่ากลิ่นมันก็ให้ความเป็น floral บวกกับความเป็น fruity นะครับ แล้วก็เกรปฟรุตในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้ดูแบบเป็น citrus ที่แบบเปรี้ยวจน ดูเป็นน้ำหอมแบบออกแนว พวก citrus หนักๆอะไรขนาดนั้นนะคือออกแนวแบบ เป็นเปรี้ยวเบาๆเหมือนกัน คือทุกอย่างเนี่ยมันมาเบาหมดเลยนะครับ มาจางๆนะ อ่ะสักพักเนี่ยผมจะได้กลิ่นของความเป็น อ่าดอกกุหลาบคือ rose นะ rose ในที่นี้เนี่ย คือเป็นกุหลาบที่ก็กลิ่นเบาบางอีกเหมือนกันนะครับ คือถ้านึกถึงกุหลาบเนี่ยจะนึกถึงกุหลาบสีชมพูอ่อนๆเลย แล้วก็เป็นกุหลาบขาวก็ได้นะ มีความออกแนว powdery นะครับ powdery ก็ไม่ได้หนักด้วยคือ ความเป็น powdery ในที่นี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาจากตัวดอกกุหลาบเองด้วยนะครับ แล้วก็มาจากตัวพวกซีด้าอะไรแบบเนี้ยด้วยนะ เป็นกลิ่นดอกไม้ที่ดูนิ่งมากเลยอะ่ะ คือกลิ่นเนี่ย ดูตอนฉีดเนี่ยครั้งแรกดูเหมือนจะขจรกระจายคือดูเหมือนจะฟุ้งนิดนึงอ่ะแต่คือด้วยความที่มวลมันไม่ได้ดูแน่นอ่ะแล้วกลิ่นมันค่อนข้างบางอ่ะครับ มันก็อาจจะทำให้แบบเหมือนดูฟุ้งกระจายไม่เต็มที่เท่าไหร่ทั้งๆที่มันเป็น อี ดี ที อ่ะนะ กลิ่นคือแบบนิ่งมากเลยครับ แล้วก็ตัวเนี้ย คิดว่าฉีดได้หลายสเปรย์เลยนะ คือแบบใช้คำว่าประโคมฉีดไปก็ได้นะครับ แล้วหลายสเปรย์เนี่ย คือไม่ไม่ทำให้มึนแล้วกันนะ แล้วก็กลิ่นแบบนี้ด้วยความที่มันกลิ่นค่อนข้างบาง กลิ่นจาง กลิ่นออกแนวแบบ ดูมีความแบบสะอาด ดูสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่านะ เป็นน้ำหอมกลางวันแล้วกัน คือฉีดกลางคืนเนี่ยอาจจะฉีดเหมือนไม่ได้ฉีดก็ได้นะ คือ ด้วยความที่มันแบบเป็นโทนที่ดูบางๆอะครับ มันจะเหมาะกับกลางวันอย่างเงี้ย อากาศร้อนๆอย่างบ้านเราฉีดไปได้เลยนะ คือกลิ่นเนี่ยคือ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยดูเยาว์วัยอะครับ คือเป็นกลิ่นของผู้เยาว์ เป็นกลิ่นของเด็กๆอะไรแบบเนี้ย คือเด็กมัธยมก็ฉีดได้นะ ดมแล้วก็นึกถึงแบบ เด็กที่ดูแบบดูแบบเป็นเด็กที่ใส่เดรสอะคือเด็กมัธยมเด็กมหาลัยอย่างเงี้ยฉีดไปเรียนเนี่ยได้เลยนะครับ เป็นกลิ่นที่ไม่ทำร้ายคนรอบข้างเนาะ ถ้าไว้ทำงานนะผมว่ากลิ่นมันบางไปนิดนึงนะครับ คือผมคิดว่านะด้วยความที่แบรนด์เขาเนี่ย เขาเป็นแบรนด์ที่ทำพวกรองเท้าหรือเสื้อผ้าเกี่ยวกับพวก กีฬาบัลเล่ใช่ไหมคือ character ของนักบัลเล่หรือแบบคนที่เล่นกีฬาบัลเล่ก็จะเป็นออกแนวแบบผู้หญิงที่อยู่ในชุดบัลเล่สีขาวหรือชุดแบบบัลเล่สีชมพูอ่อนๆใส่รองเท้าบัลเล่แล้วก็แบบ ดูเป็นผู้หญิงที่แบบดู ดูเด็กๆอ่ะ คือดูแบบ character คือเป็นเป็นเด็กที่ดู innocent หน่อยเป็นแบบออกแนวไร้เดียงสาอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วมันจะมีความออกแนวเหมือนจะมีกึ่งกึ่งของความเป็น milky tone แบบมาจางๆบางมากเลยถ้าไม่ตั้งใจจับคือจะไม่ค่อยได้ ความรู้สึกนะฉีดในกระดาษเนี่ยกลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะบางกว่าฉีดบนผิวผมนะครับ คือถ้าฉีดบนผิวผมเนี่ยคือกลิ่นมันก็ ถือว่าจะดูชัดเจนขึ้นมาแต่ก็สำหรับผมถือว่าบางอยู่นะครับ อืมแล้วก็เนี่ยบนผิวผมเนี่ยฉีดไปเนี่ยจะรู้สึกว่า อ่ะความเป็น floral เนี่ยจะดูจะดูเข้มกว่าแล้วก็จะดูออกแนวแบบกึ่งแบบ มีความกลิ่น หืนหืนของดอกไม้นิดนึงอ่ะ อืมก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายแล้วกันนะครับตัวนี้คือ ฉีดอย่างที่บอกในวันสบายๆนะครับฉีดไปหาผู้ใหญ่อะฉีดได้เพราะว่ากลิ่นมันถือว่าบางนะแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับตอนฉีดเนี่ย ฉีดไปปุ๊บครั้งแรก แล้วดมเนี่ย ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันคล้ายกับน้ำหอมของ Marc Jacobs ที่ชื่อรุ่นว่า Daisy ตัวที่ฝาเป็นรูปดอกไม้สีขาวอะครับที่ผมเคยรีวิวไปอะ กลิ่นมีความคล้ายกันคือฉีดปุ๊บแล้วผมตอนแรกผมดมเนี่ย มันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยอะไรบางอย่างแล้วผมก็พยายามนึกอยู่หลายครั้งนะเอ๊ะว่ามันเหมือนกลิ่นอะไรแต่คือไปไปมาๆเนี่ยนึกขึ้นได้ว่ากลิ่นเนี่ยมันเออมันคล้ายกับตัว Daisy ของ Marc Jacobs อะ คือตัว Daisy เองอะก็เป็นกลิ่นที่ออกแนว green ใช่ไหมมีความ ออกแนว fruity ด้วยบวกกับความเป็นกลิ่น floral นะ คือกลิ่นสว่างเหมือนกันตัวนี้ก็กลิ่นสว่างเลยนะครับ Daisy ตัวนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยกลิ่นจะแน่นกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับจะดูเข้ม จะดูชัดเจนกว่านี้นะ คือ ถ้าคุณผู้ชมอ่ะ มีตัว Daisy อยู่แล้วของ Marc Jacobs อ่ะนะครับที่เป็น original อ่ะนะแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันดูเข้มไปเหมือนว่ามันดูหนักไปอ่ะก็ลองตัวนี้ก็ได้นะครับ เนาะก็ตัวนี้ก็เป็นกลิ่นที่อ่อนแล้วก็ใช้ง่ายกว่าตัว Daisy ด้วยซ้ำอ่ะนะแต่คือปัญหาเนี่ยคือจะหาซื้อจากไหนใช่ไหมคือ แบรนด์เนี้ยนะครับคือบอกก่อนเลยว่าผมลองไปหาข้อมูลมา คือมันเคยมี shop คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นบูติกอะเป็นเหมือนเป็น shop ของเขาอะที่อยู่ใน Central Embassy อะครับแต่คือผมลองไปดูอะคือ shop เขาปิดไปแล้วอะคุณผู้ชมท่านไหนที่เคยไปเดินแบบ Central Embassy แล้วเคยเห็น shop ของเขาก็ลองบอกด้วยละกันเนาะหรือเคยเดินเข้าไปดูแบบ ผลิตภัณฑ์ของเขาใน shop ก็ลองมาอธิบายหน่อยก็ได้เนาะเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับแบรนด์นี้เท่าไหร่อะนะเพราะว่ามันเป็นอย่างที่บอกคือ มันเป็นแบรนด์ที่ อยู่ในวงจำกัดอย่างที่บอกนะครับคือ ถ้าใครไม่ได้อยู่ในแบบวงการของนักบัลเล่หรือแบบกีฬาบัลเล่ก็อาจจะไม่รู้จักแบรนด์นี้เลยนะครับนะ ก็โอเคครับก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ได้นะครับ เนาะก็คือ ผมไม่รู้ว่าว่าคุณผู้ชมจะหาจะหาซื้อได้ไหมแต่คือก็ถือว่าเป็นการมาเล่ามาอธิบายแล้วกันเนาะถ้าใครเคยย้อนดูคลิปเปิดกล่องของ Beautrium ก็น่าจะ เจอตัวนี้ด้วยนะครับนะผมเลยก็แบบรีบคว้ามาเลยอ่ะเพราะว่าอยากรู้ว่ากลิ่นเป็นยังไงคือแบรนด์มันแปลกด้วยนะครับ เนาะโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัส